ไปเห่าเขาทำไม ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นเลย ไปตรงนู้น ไปเรียกแม่ดำมาด้วย เรียกแม่ดำมา แหม ขี้เกจังนะ มันเตะเอาอะ เลี้ยงวัวน้อย นั่น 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 มันโบ้เลยน่ะ เตะปากแตกเลยนะ ชอบไปเห่า เออ ก็เห่าอะสิ มันเตะปากเอาอะ มันจะเตะปากแตก ไอ้โบ้มันเตะปากแตก ดำเอ้ย ดำ มากินข้าวลูกมา ไหนว่าแม่ตักข้าวก่อน ตักข้าวก่อน แม่เพิ่งกลับมานะเนี่ย เมื่อวานคอยแม่ไหมนะ เมื่อวานแม่ไม่มานะ เมื่อวานแม่ไม่มา เดี๋ยวนี้ เมื่อวานแม่ไม่มา แม่ไปธุระ ระวังนะ ก้างติดคอนะ คออ้วกอ้วกนะ ไปไหนกันหมด ตรงไอ้เก้งไปไหนหมด พอไหมสองคนนะ เข้าไปหลบไปร่มไปเงากันเอง สองพี่น้องมันเฝ้า แบ่งกันลูก แบ่งกัน อย่าติดคอเอานะ ติดคออ้วกอ้วกนะ ข้าวนะ ข้าวติดคออ้วกอ้วกนะ ดำเอ้ย ดำ ฝนเพิ่งจะตกหยกๆ นี่ไปไหนกันหมดเนี่ย เย็นแม่ไม่มาแล้วนะ ไม่ออกมานะ ฟ้าช่ำเลยเนี่ย ดำเอ้ย มากินข้าวแล้ว ไอ้หนูออกมาทางนี้ ไปอยู่ถนนเดี๋ยวรถชนตูด แน่ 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 ห่วงน้องจะโดนไม้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดน ให้น้องกินมั่ง มา นู่นมา นู่นมากินแล้ว กัดจนเข็ดนะเนี่ย เดี๋ยว ตีเลย หวงได้ไง แบ่งกัน แบ่งกัน เออ รู้จักแบ่งกัน น้องกิน ข้าวเยอะลูก ข้าวเยอะ แบ่งให้น้องกินมั่ง หนูกินข้าวเยอะๆ ก่อน ต้องกินกระดูกอะ กินเนี่ยไปอยู่ในท่อเลยนะ ฝนมาอีกแล้ว เก้งเกิ้ง ไอ้เสื้อหายหมดเลย นี่ฝน กินข้าวแม่ไปแล้ว ไม่รอดแล้ว มานี่แล้ว ตาย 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 ไม่ถึงโป่งช้างเลย ไม่ถึงโป่งช้างนี่ ไปแล้ว หมดยัง หมดยัง ไปกินข้าวเลย ไป แม่ไปแล้ว คนมานี่แล้ว